สวัสดีครับ เอฟ ซี ปิศาจแดงทุกท่านนะแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ของทีมอื่นๆด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันก่อนเกมสักเล็กน้อยนะครับคืนนี้ เอฟ ซี ปิศาจแดงมีนัดกันนะครับรักกันจริงต้องอยู่เชียร์อยู่ให้กำลังใจกันให้ได้แม้จะดึกขนาดไหนก็ตามตีสองครับตามเวลาในบ้านเรานะครับแมนยูจะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบียารีอัลนะครับนี่คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่สองหลังจากที่นัดแรกนั้นแมนยูไปพลาดท่าเสียทีให้กับยังบอยถึงถิ่นนะครับสวิตเนี่ยไป ทำให้นัดนี้จะต้องมีทางเลือกเดียวเท่านั้นนะครับก็คือชนะ จะเสมอไม่ได้แพ้ยิ่งไม่ได้ครับแล้วก็ในสองนัดที่แพ้คาบ้านมาสองนัดล่าสุดเนี่ยมันก็ตอกย้ำนะครับว่า สิ่งต่างๆที่ถาโถมกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ด้านลบในการหมดศรัทธาของแฟนบอลที่มีต่อตัวของกุนซืออย่างโอเลกุน่าโซชาเนี่ยมันก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นโซชาโอกาสนี้ถือว่ามันหวุดหวิดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพลาดพลั้งอีกเนี่ย ก็รับประกันไม่ได้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จะมี feedback อะไรที่รุนแรงกลับมาสู่ตัวเขาหรือเปล่าจริงอยู่ครับว่ามีการประชุมบอร์ดผู้บริหารในสองวันที่ผ่านมานะครับก็มีมติกันชัดเจนว่าไม่มีแผนนะครับในระยะเวลาอัน อันสั้นเนี้ยที่จะปลดโซชาแต่ประการใดดังนั้นเจ้าตัวก็อาจจะหายใจหายคอคล่องขึ้นมาในในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่นั่นมันไม่ได้การันตีอะไรหรอกนะฮะถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่คืนนี้ครับถ้าคืนนี้คาบ้านอีกเนี่ยผมว่าเละตุ้มเป๊ะเป็นโจ๊กแน่นอนนะ ทีนี้มาดูที่การพบกันของทั้งคู่นะครับห้านัดล่าสุดนี้เสมอกันหมดเลยนะฮะเสมอกันในเกม แต่ไอ้สี่นัดต่อไปนู้นมันมันอยู่ในช่วงเวลาที่ยาวนานครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด สองพันแปด ไปนู่นผมว่าไม่ควรเอามานับหรอก แต่ล่าสุดที่ทุกทั้งคู่เจอกันก็คือในยูโรป้านะครับในยูโรป้าในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไปพลาดท่าเสียทีก็คือแพ้จุดโทษนะครับก็คือดวลกันจนไม่มีนักเตะจะจะยิงจุดโทษแล้วสุดท้ายต้องเอาผู้รักษาประตูมายิงแล้วกลายเป็น เดเคอา ของแมนยูนะที่ยิงพลาดแล้วก็เลยทำให้พลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดายแต่ในเกมก็สู้กันอย่างคู่ขี้สูสีกันนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราไปเปรียบเทียบก็คือเอาของแมนยูอย่างเดียวนะฮะว่าไปเปรียบเทียบในสองนัดสามนัดสี่นัดที่ผ่านมาดีกว่านะครับรวมทั้งนัดแรกที่ไปแพ้ยังบอยเนี่ยเปรียบเทียบว่าในตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือเขาจะจัดทัพนักเตะยังไงสำหรับโซชานะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือสามนักเตะนะครับที่ได้ลงอยู่ตลอดอยู่ประจำเนี่ยจะไม่มีรายชื่อแน่ๆอยู่แล้วนะฮะตามที่โซชาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก็คือทั้ง วันบิซาก้าอันนี้โดนแบนนะครับก็คือใบแดงนัดที่แล้วนะฮะที่ไปทำฟาวล์ผู้เล่นของยังบอยทำให้แมนยูเหลือสิบคนซึ่งตรงนี้ก็หลายคนมองว่ามันเป็นชนวนเหตุนะครับที่ทำให้แมนยูไปแพ้ยังบอยว่าอย่างนั้น แล้วก็ทาง คณะกรรมการตัดสินเนี่ยเขาก็ลงมติกันนะฮะว่าการเข้าทำฟาวล์ของบิซาก้านี่ค่อนข้างที่จะเจตนาแบบรุนแรง ดังนั้นก็เลยแบนไป ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสองนัดครับก็คือถูกแบนนัดนี้แล้วยังยังไปแบนอีกนัดหนึ่งด้วยว่าอย่างนั้นครับก็ถือว่าเป็นการโชคร้ายของแมนยูไป ส่วนของกัปตันทีมนะครับแม็กไกวนะครับอันนี้เจ็บนะฮะเจ็บในนัดล่าสุด ไม่ได้ลงฮะ เห็นโซชาบอกว่าน่าจะประมาณหนึ่งหรือสองสัปดาห์นู่นแหละดังนั้นเขาจะต้องพลาดเกมอยู่อย่างน้อยก็คือ สองถึงสาม นัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับกัปตันทีมของแมนยู ลุคชอเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่โซชามองว่าก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะฮะ แต่ใจดูเหมือนว่าเขาก็อยากจะให้ลงแหละแต่แต่ดูต้องเช็คนะครับต้องเช็คดูอีกทีว่าจะไหวจะรอดไหมแต่ อาจจะถูกกันไว้เป็นตัวสำรองหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้ลง สิบเอ็ด ตัวจริงในตอนแรกนะครับต้องต้องลุ้นกันต่อ ดังนั้นในสามคนที่เป็นแนวรับนะครับไม่อยู่ก็แน่นอนนะครับว่า คนที่ได้ลงนะครับในนัดที่เปิดบ้านนะครับแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าไปเราก็จะได้เห็นพวกเขาเหล่านั้นแหละลงนะ รู้สึกว่าเหมือนโซชาจะพูดถึง สองนักเตะนะครับอย่าง เฟสนะครับเฟสคนหนึ่งแล้วก็แม็กโทมิเน่นะฮะว่า หลังๆมาเนี่ยทั้งคู่เหมือนเริ่มที่จะแบบว่า โชว์ความแข็งแกร่งให้เห็นว่าอย่างนั้นแต่ไม่ได้บอกนะครับว่าจะส่งลงไม่ลงอย่างไร เห็นชมเห็นอวยกันออกหน้าสื่อในแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนบางคนบอกว่าเอาอีกแล้วคู่นี้ เอาอีกแล้วแสดงว่ามันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอาจจะเป็นเฟสหรือเปล่าที่เพื่อนๆบางคนแซวว่านี่ก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเด็กสร้างเด็กสร้างของโซชานะครับต้องมีเฟสละ ฝนจะตกน้ำจะไหลไฟจะไหม้อย่างไรก็ตามจะต้องมีรายชื่อของเฟส ดังนั้นก็เฟสเนี่ยอาจจะมีภาษีหรือเปล่าครับกว่าแม็กนะฮะหรืออาจจะมาคู่เลยก็ได้ไหนๆก็อุตส่าห์พูดออกสื่อทั้งคู่แล้ว <laughs> ทั้งเฟสทั้งแม็กนะครับ แล้วก็มันก็น่าสนใจตรงที่ว่าในแนวแนวรุกนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหน ซึ่งก็แน่นอนผมมองว่าทั้งสี่คนเนี่ยน่าจะยังคงได้รับโอกาสนะครับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้วนะฮะบรูโน่ แฟนันเดสอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของกรีนวูดกรีนวูดตรงนี้นะครับโอกาสที่เขาสร้างให้กับตัวเองหลายคนอาจจะมองมันมันเหมือนเหมือนดาบสองคมนะ ก็คือโอเคแหละนะครับสามารถที่จะจะจะครองบอลได้เหนียวอยู่แต่จังหวะสุดท้ายเนี่ย มันไม่ค่อยคมในการยิงประตูแล้วก็อาจจะหวงบอลไปหน่อยนะครับคือจังหวะควรที่จะส่งควรที่จะเปิดเนี่ยไม่เปิดนะครับอาจจะครองบอลเหนียวก็จริงแต่ครองบอลเยอะเกินความจำเป็นไปหน่อย ตรงนี้เขาจะถูกกันมาเล่น ในฝั่งในฝั่งขวาหรือเปล่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ป็อกบาแน่นอนนะครับคนหนึ่งอ่าป็อกบา ป็อกบาเนี่ยผม กังวลอยู่อย่างเดียวนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้แผนเดิมนี่คือเอาป็อกบามาเล่นริมเส้นแล้วก็จะต้อง อาศัยความไวของเขาซึ่งผมมองว่าเขาไม่น่าจะมีความไวพอที่จะพึ่งได้ตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยเข้าใจว่า ที่ที่ที่ไปดูสื่อต่างประเทศเขาวิเคราะห์มาเนี่ยถ้ามีแล้วก็จะมาสูตรเดิมนี่แอบเป็นห่วงเหมือนกันนะครับถ้าถ้ามาในแผนนั้น ดังนั้นคิดว่าน่าจะโยกจะดีกว่าไหมฮะน่าจะโยกก็คือเอาคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมามายืนฝั่งซ้ายนะฮะแล้วก็ป็อกบาเนี่ยอยู่ตรงกลาง คือฝั่งซ้ายอาจจะเป็นโรนัลโดฝั่งขวาอาจถ้าจำเป็นจะต้องเอากรีนวูดจริงๆมานะฮะอาจจะต้องเป็นเอากรีนวูดมานะฮะแล้วก็เป้าแต่ผมเชื่อว่าเป้าจริงๆเนี่ย หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของแมนยูที่ผมไปดูตามเพจต่างๆเนี่ยจะลุ้นให้คาวานี่เนี่ยเป็นคนยืนเป้านะฮะ เพราะว่าเชื่อว่าเขายังสามารถที่จะหาพื้นที่ที่จะจบสกอร์ได้สวยๆอยู่ขอเพียงว่าตัวเปิดเนี่ยดีๆแล้วถ้าเกิดว่าได้ ความเร็วสูงนะครับไม่รู้ว่าเฮียโดแกจะวิ่งไหวหรือเปล่าในตอนนี้นะครับความเร็วอาจจะตกไปจากเดิมเยอะอยู่เนี่ย นะ แต่ถ้าเกิดว่ามองว่าจะให้ป็อกบาโยกมาฝั่งซ้ายนะครับเหมือนกับนัดที่ไปแพ้แอสตันวิลล่าคาถิ่นเนี่ย อันนี้แฟนๆ เอฟ ซี แมนยูเตรียมปาดเหงื่อกันว่าอย่างนั้นนะฮะทีนี้มาในแนวรับนะครับ การที่ไม่มีกัปตันทีมแม็กควายบางคนดีใจฮะ บางคนดีใจบอกว่าเออนี่เข้าบอลเหวอมา สองสาม นัดแล้วไม่สังเกตบ้างเหรอนะฮะดังนั้นได้พักเนี่ยจะพักเองเพราะว่าบาดเจ็บหรือว่าพักเพราะว่าโดนถอดโดนอะไรก็แล้วแต่มันมันสมสมควรแล้วมันสมเหตุสมผลแล้ว นะฮะ น่าจะถึงเวลาแล้วว่าอย่างนั้น และอย่างวารานก็กำลังอยู่ในในช่วงที่ผมว่าฟอร์มกำลัง เริ่มที่จะกลับมา top อยู่นะฮะ อันนี้น่าจะเพียงพอที่จะไว้ใจได้อยู่นะครับในส่วนของลูกชอเนี่ยโอเคแหละในในเกมเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับแต่เกมลุกเนี่ยเหมือนจะดีอยู่ ดังนั้นถ้าถ้าเกิดว่าขาดลูกชอไปจริงๆในในช่วง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับที่ส่งไปเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหากับแผงรับนะครับอันนี้น่าจะมีหลายๆคนที่พร้อมจะทำหน้าที่ตรงนี้กันอยู่ว่าอย่างนั้นเพียงแต่ว่าสูตรเนี่ยแผนการเนี่ยจะจะใช้สูตรไหนนะครับก็คือผมว่าหลายๆท่านน่าจะเอื่อมระอากับไอ้เจ้า สี่สองสามหนึ่ง ใช่ไหมฮะ เราอาจจะอยากจะเห็น สี่สี่สองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็น สี่สามสองอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยที่ไม่ใช่ สี่สองสามหนึ่ง เหมือนกับที่เป็นแผนเด็ดที่โซชาก็ใช้ยึดหลักตรงนี้มาเนี่ย หลายคนก็อยากจะเห็น ทางบอลแนวอื่นกันบ้างว่าอย่างนั้นนะฮะอยากจะเห็นว่าโซชาเนี่ย สามารถที่จะจัดทัพนักเตะเนี่ย ให้มันเหมาะสมกับความสามารถของแต่ละคนที่เขามีอยู่คือไม่ใช่ว่าจะไปจัดตามใจของตัวเองโดยที่ไม่ได้ดูศักยภาพเลยว่าคนนี้วิ่งช้าวิ่งเร็ว คนนี้เปอร์เซ็นต์ในการครองบอลในการเสียบอลมากน้อยเพียงใด อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วที่สำคัญนะครับในวันนี้ถ้าเกิดว่าเกมมันออกมาในรูปแบบก็คือ เอ่อ เป็นการตั้งรับเพื่อที่จะโต้กลับนะฮะ อันนี้ผมก็มองว่าน่าจะขัดใจ เอฟ ซี ปิศาจแดงไม่ใช่แค่ในบ้านเราหรอกน่าจะ ทุกมุมโลกแน่ๆนะครับเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้ตั้งรับไม่ได้แล้วฮะ ต้องบุกแล้วยิ่งอยู่ในบ้านแบบนี้ครับ จะมาใช้สไตล์แบบว่า แต่ผมก็สังหรณ์ใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่า ทางผู้สื่อข่าวได้ถามโซชาไปนะครับถึงประเด็นที่แกรี่เนวิลนะครับอดีตนักเตะของแมนยูก็อดีตเพื่อนร่วมทีมของโซชานี่แหละก็วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเนี่ยแมนยูในตอนนี้รู้ไหมว่าเป็นทีมที่ไม่มี ระบบ ไม่มีรูปแบบอะไรที่มันชัดเจนเลยมันดูมั่วๆยังไงก็ไม่รู้อะนะทั้งที่มีนักเตะที่เก่งๆศักยภาพดีนะครับแต่ พอมาเล่นแล้วเนี่ยมันไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะฮะสิ่งที่แกรี่พูดไปซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะฮะแล้วโซชาก็เลยตอบประเด็นนี้ไปว่าจริงๆเนี่ยรูปแบบมันมีนะครับแบบแผนระบบมันมีระบบก็คือเราจะต้องครองบอลให้เหนียวที่สุดแล้วก็พร้อมที่จะโต้กลับ ว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเนี่ยที่ผมสังหรณ์ใจก็คือแสดงว่าเขาวางแผนเพื่อที่จะรับแล้วโต้กลับ อันนี้มันเป็นบอลสไตล์ที่ สไตล์ที่เรียกว่าได้เปรียบนะฮะถึงถึงควรทำแบบนี้แต่แมนยูในตอนนี้ไม่ใช่ได้เปรียบฮะ คือแพ้นัดแรกมาครับ คุณไม่ได้ได้เปรียบนะตอนนี้คุณเสียเปรียบฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือบอลในลีกเนี่ยคุณก็แพ้มาสอง สองนัดคาบ้านติดแล้วสถานการณ์ถ้าจะมองจากมุมไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ผมมองว่าแมนยูเป็นทีมที่เสียเปรียบฮะเสียเปรียบมันต้องบุกอย่างเดียว ไม่ใช่จะมาตั้งรับแล้วรอสวนกลับ แต่เห็นมาบอกอย่างนี้บอกว่าระบบก็คือจะครองบอลให้ให้เหนียวก็คือยังไงเน้นเน้นต่อบอลกันไปมาบนแดนตัวเองอย่างนี้เหรอฮะ เฟสได้บอลปุ๊บคืนหลังอ่ะ วนไปวนมาวนไปวนมาอยู่แบบนี้นะครับเอาไปไปไปมากลายเป็นว่านักเตะของ หมายถึงว่าคู่ต่อสู้นะฮะกลายเป็นว่าจากที่ดันขึ้นมาสูงวิ่งลงมาทันนะครับวิ่งลงมาอยู่ในแดนตัวเองนี่มันเจาะยากขึ้นนี่ฮะแล้วมันจะไปโต้กลับได้ตรงไหนแบบนั้น ผมก็เลยมองว่า ถ้าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนี่ก็เหนื่อยใจอยู่เหมือนกันแต่จะกล้าเปลี่ยนแล้วนะฮะดูแล้วนะ จะกล้าเปลี่ยนนะฮะมันเป็นสูตรสำเร็จตายตัวแล้วยิ่งเห็นบอร์ดบริหารบอกว่าโอเคไม่มีแผนที่จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรแล้วจะไม่เจ้าตัวอาจจะแบบเฮ้ย บอร์ดยังสนับสนุนฉันอยู่นี่หว่าเออก็ไม่จำเป็นต้องอะไรถ้าคุณจะคิดแบบนั้นก็แสดงว่าคุณ ไม่มีใจจะสู้นะครับเอารอดูนะฮะว่า กลยุทธ์จะมาในแบบไหนอย่างไรกันบ้างหรือถ้าเกิดว่ากลยุทธ์ มาจากกุนซือไม่ดีพอผมก็หวังอย่างหนึ่งก็คือว่า ศักยภาพของนักเตะเนี่ยเขาจะรู้งานกันเองนะครับว่าใครควรจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็สามารถที่จะจบสกอร์ได้แล้วก็ที่สำคัญขอจะดวงแตกแล้วกันนะครับในวันนี้ เสียประตูก่อนก็ แมนยูมักจะไม่ดีนะฮะแล้วก็ถ้าเสียประตูเร็วนี่นะดังนั้นก็สิ่งที่ควรทำพยายามนะครับยิงให้เร็วที่สุดนั่นแหละเปิดเกมบุกตั้งแต่ตอนแรกไปเลยครับ